สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox แล้วก็จะมาเล่น No Player Online นะครับก็ ผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับว่ามันหลอนยังไงเกมเลยเออเลอร์แล้วผมก็จะ มาดูอีก ไม่ใช่ก็เลย เขาตายแล้วต้องเอาวิญญาณใส่นะ ซึ่งเกมเขาน่ากลัวมากเลยครับ กูปวดเยี่ยวได้เหี้ย มาเป็นแบบ เปิดเกม เพ I แอน เขาเล่นใส่หูฟังสองข้าง นะครับ มันก็ประมาณนี้ ได้ เอาสงสารคน ขนาดเขาบอกว่าไม่ เราจะเป็น ใช่ไหม ไม่รู้ ไม่หากันนะมันจะถึงได้น่ากลัวมาก เหยียบ เหยียบเหยียบไป ช่างไหนนี่ แฮปปักทู ทูจะ ควาย อืม ทางไหนอ่ะ ไม่รู้ทางกลับบ้าน เห็นนะ เห็นนะนี่ เห็นนะเห็นนะเห็นนะกูเห็นนะ ดอกกูเห็นนะ ทำอะไรกันนะอย่าทำอะไรกันนะ โอ้ยดอกไม่เล่นนะไม่รู้ด้วยนะ นะยอกอย่านะอย่านะ กลัวนะอย่านะอย่านะ please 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 อะไรอ่ะ ว่าเป็นเป็นอะไรนะ ไม่เป็นไร ทางหาตรงนี้ เป็นตีน มาธงสีแดง <laughs> ธงสีแดง เดี๋ยวมองไอดีไปนะสัก ว้า เนี่ย กวน
โอ้
หืม
หิวข้าวเนี่ย กับข้าวมีเนี่ยไก่ไข่ ขาหมูเยอะแยะ กินไหม ยังไม่หิว
อืม
แล้ว สักทุ่มนึงกินนะ
อืม อืม กวน <laughs> กวนในหมายเลขมันแปลกอะ หันหลัง หันหลัง ลืมไปหมด <laughs> ลืมไปหมดเลย วิธีไม่กลัวคน เดินหันหลัง <laughs> Stop what you reading หนัก หนัก บายบาย อ้าว อีดอก อ่ะ เกมไม่มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรละ มันไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรใช่ไหม นี่คนสร้างอยู่ดิ เฮ้ มันต้องทำความสร้างความสร้างก่อน เยี่ยวกับแตก ไปไกลนะไปไกลๆ น่ากลัวอุ้ย ไม่เชื่อ อืม เนี่ยไอแบบนี้มันน่ามันโอ้ย เกมไม่มีน่ากลัว สรุปเกมมีแค่นี้อาจจะมีต่อมีลูกกระตาแต่ ไม่รู้ <laughs> ลืมอ่ะ ลืมลูกกระตา เอ๊ะลืมลูกกระตาตัดภาพก่อนนะ เงียบเจอลูกตา
กินไปแล้ว
กินตอนไหนวะ
กินตอนพ่อหลับ
มันกินแล้วเหรอแล้วข้าวเย็นไม่กินไง
ไม่กิน
แล้วจานอะไรนะ
จานมะม่วง
เหรอ
เจอลูกตา เจอลูกตา ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลครับ กูดดี Fucking take fire my sky เร็ว <laughs> นี่คือโอกาสสุดท้ายที่แฟน ก็คือคนสร้างครับเขาเอาแฟนตัวเองไว้ในเกม แล้วแล้วแฟนตัวเองก็ตาย แล้วก็ต้องให้ชีวิต ใช่ เก็บอยู่ ดี ดีดี no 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 อุ้ยเชี่ยตกใจสัตว์ อันนี้ครับรหัสก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 แปด เจ็ด แล้วเข้าไปเอาธง เหี้ยเนี่ย ไม่ <laughs> ไม่ไม่เข้าให้มันลอยมือลอยเลยเนี่ย ไม่เข้าครับไม่เข้า ไม่อยากเข้า ยิงแม่ง มาดิ ยิง มันจะไม่เข้าลองไม่เข้าดิ ลองไม่อยากเข้าไม่อยากเข้า ไม่อยากเข้า ไม่อยากเข้าไม่อยากตายไม่อยากกิน ถ้าพิมพ์ได้จะพิมพ์ว่า not ได้ ได้บ๊ายบายนะครับทุกคน จบเกม ขอบคุณมากยู เจเจ
ก็ดูในระบบมีต้องเยอะเลยบีมยังไม่ได้คีย์
ยู แล้วกูก็ตาย กูต้องเอาชีวิตกู
จะไปรู้ว่ามันก็ต้องคีย์มันไม่คีย์เองว่ะเหลือต้องเป็นแปดตันเก้าตัน
อีดอก ฉันเห็นคนซื้อ ซื้อ ซื้อคืออะไรวะ
เออ ในระบบเนี่ย
เฟรน เพื่อน
มาดิ
ไม่กูได้เพื่อนใหม่อ่ะ
ไม่เคลียร์หรอกมึงไม่เคลียร์มากูไม่อยากจะเคลียร์หรอก
ไปไปไหนครับ โอเคไม่มีแค่นี้เลย อีจอก แค่คำว่าได้ก็เจอแล้วเนี่ย
เคลียร์ถ้าให้กูไปเคลียร์
คือ
กูเบิกให้เขาให้กูเคลียร์ไม่ใช่เหรอ
นี่
กูเมโม่เนี่ยให้
จำแล้วนำไปใช้ เด้อ สนุกสนุกแม่งก็ไม่หาทำแม่งทำเกมหลอนๆเพื่อ ดีดิ เอ๊ะ ว่ามันทำอะไรได้ว่าแมปเนี่ย เออ มันก็เล่นอะมันก็เล่น What the fuck No be กูชอบปานาบท ต้องโหวตคนแน่เลย อันนี้กูโหวตดิเงี้ยวแล้วหนูน่ะ โหวตแม่ง เออ โดนโหวตโอ้ยโดนโหวตเต็ง ไอ้นี่มันน่าสงสัยไอ้หัวโล้นอะ อ๋อคำตามหัวโล้น รู้เลย อี <laughs> รู้ไม่รู้เลยบูดใคร ไอ้นี่ก็โหวตมี ไปเออ อยู่อยู่อยู่ not me name วี
ไอโอ
ไม่อัดแหละ ไปแหละ บ๊ายบาย